โมเมนต์อบอุ่น ทิมพิธา ต่ายชุติมา ลงภาพร่วมเฟรม พร้อมครอบครัว แฟนคลับแห่แซว มูฟออนเป็นวงกลม เป็นอีกหนึ่งอดีตครอบครัวคนดังนะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร มักจะถูกจับตามองอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือคุณแม่คนสวยต่ายชุติมาทีปนาถอดีตภรรยาคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด อีกทั้งความสวยเนี่ย ก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และยิ่งเฉพาะเรื่องหัวใจ ความรักนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยต่างลุ้นต่างติดตามกันอย่างสนั่นนะคะว่า เธอนั้นเนี่ยมีคนในใจบ้างหรือยัง หรือบ้างก็เชียร์ให้เธอกับอดีตสามีพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะกลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองนะคะก็มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนนั่นก็คือน้องพี่พิมพ์ อายุ แปด ขวบแล้วนะคะ อยู่ในวัยกำลังน่ารัก ทั้งสองคนเนี่ยสลับกันทำหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดีเยี่ยม ผ่านโซเชียลออกมาให้เห็นในมุมน่ารักอบอุ่นของคุณพ่อและคุณแม่อยู่บ่อยครั้ง จนทำให้แฟนๆนะคะ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งค่ะ และล่าสุดนะคะ ด้าน ไอ จี ของกู่พล ก็ได้มาลงภาพโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่น ซึ่งเป็นภาพหม่ามี้ต่ายป๊าป๊าทีม แล้วก็น้องพี่พิมพ์ ร่วมเฟรมพร้อมครอบครัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า พี่พิมพ์แสดงงานโรงเรียนเรื่องอลาดิน นอกจากกำลังใจจากพ่อกับแม่แล้ว งานนี้เจ๊พราวต้องมาเชียร์ไม่มีพลาด เรียกว่าเป็นโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ที่ทำเอาแฟนคลับที่เห็นโมเมนต์นี้เนี่ย ต่างลุ้นต่างเชียร์ให้ทั้งคู่นะคะ กลับมาเป็นครอบครัวอบอุ่นอีกครั้ง ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ อาทิเช่น อยากเห็นภาพแบบนี้อีกเรื่อยๆ อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวแบบเดิมจังเลย และดูอบอุ่น คุณพลคะ เป็นคิวปิดคู่นี้ได้ไหมคะ เอฟ ซี จะได้นอนหลับฝันดีกันสักทีค่ะ กรี๊ดใจฟูมากค่ะ ดีใจแทนน้องพี่พิมพ์เลยค่ะ กูพล มีรูปงานโรงเรียนอีกไหมคะ กูพล ลงอีกเยอะๆเลยค่ะ เห็นแล้วมันดีต่อใจ ต้องมีอีกแน่เลยลุง โพสต์เลย รอกดไลค์อยู่ น้องพี่พิมพ์หัวใจพองโต มีคนสำคัญสำคัญมาให้กำลังใจพร้อมหน้า ลงคลิปน่ารักน่ารักพ่อแม่ลูกให้ดูเยอะๆนะคะ ดีต่อใจ อยากให้กลับมาเหมือนเดิม อยากกดรักให้ล้านไลค์ กดตรงไหนคะ น่ารักมากๆ เปิดอินสตาแกรมเข้ามาเจอภาพนี้ ว้าวมากๆเลยค่ะ อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ดูอบอุ่นและดีใจแทนน้องพี่พิมพ์ค่ะ น่ารักมากเลย ครอบครัวอบอุ่น น่ารักที่สุดค่ะ ขอบคุณภาพนี้มาก หัวใจพองโต นึกว่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนี้แล้ว หนูพี่พิมพ์ เจ๊พราว น่ารักมาก ประทับใจรูปนี้จัง โอ้ยดีต่อใจ มูฟออนเป็นวงกลม ลุ้นค่ะ
เพลงรักนี้เป็นคว เพียงเธอได้รับได้รู้ใจฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
อะไรอะน่ากลัว
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและเป็นเพียงคนเดียว